การใช้ประโยชน์จากภาพถ่ายจากระยะไกลนะครับ <coughs> ที่ <coughs> มันเป็นเรื่องที่ในประเทศไทยเราโดยเฉพาะในอนาคตจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้อย่างมาก ประเทศไทยเราเนี่ยมีการทำถ่ายภาพจากระยะไกลมากว่า 60 ปีแล้วนะครับ ฐานข้อมูลชุดแรกที่ ใช้ประโยชน์ได้จริงจังเป็นการถ่ายภาพทางอากาศดาวเทียมนะครับ อันนี้เวลาดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเป็นเขียวอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวกโปรแกรมบางอย่างในการวิเคราะห์ มันจะสามารถแยกแยะได้ดีกว่าตามนุษย์นะครับ ว่าตรงไหนมันเป็นยังไงมัน เพราะตามนุษย์เรานี่แยกแยะแสงได้แค่ไม่กี่ในช่วง คลื่นมากนักนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราเอามาวิเคราะห์ว่า ตัวนี้คือข้าวนาปรังนะครับ ภาพจากเมื่อกี้มาแปลงไปตรงนี้ เราบอกได้ถึงวันว่ามันปลูก นะครับ เมื่อไหร่ นะครับ แล้วเรารู้วันปลูก เราคาดการวันเก็บเกี่ยวได้ เพราะเรารู้อายุข้าวเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทางทิซ่าทำอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ
นะบางทีต้องไปช่วยเขาตีความด้วยว่ามันแปลว่าอะไร เหมือนกับเอ็กซเรย์ที่ผมพูดถึงนะครับ ครับไม่ทราบท่านสื่อมวลชนจะมีเชิญนะ
รัฐมนตรีนิดนึงครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง
นะฮะก็สามารถที่จะใช้อาจจะเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมฮะมาคำนวณว่าจากแผนที่ดาวเทียมเนี่ยแล้วโดยปริมาณ หรือถ้าเป็นน้ำก็โดยปริมาตรนะฮะมันมีสัดส่วน มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลในแง่ของการบริหารจัดการการตัดสินใจเชิงนโยบายนะครับ เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งจะอำนวยประโยชน์ให้กับประเทศในการพัฒนาด้านต่างๆเป็นอย่างมากนะครับ ก็